กับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพ้อกับสองเอื้อยน้องเราคือเก่า
ดูเข้ามาเอาจ้ะ
มื้อนี้ สองเอื้อยน้องเราสิข้ามไปบ้านหนองแห้งเนาะ
สบายดีสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะมื้อนี้เฮาสิข้ามไปบ้านน้องแหงเนาะพี่น้องไป ไปเบิ่งบ้านบ้านที่สองของน้องออยเนาะว่ามันสิเป็นจังไดเพราะว่ากลับบ่ได้ไปจักเทื่อนะ
แม่น แม่นแล้วก็สิไปหาอีพ่ออีแม่เด้อนี่เรากำลังสิข้ามไปคือครัวบ้านต่างหลางเนาะ เดี๋ยวเป็นสิเป็นจั่งใดก็ไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทำแบบขามครัวได้คือขึ้นรถ เอาไปกับขามครัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
น้อยตัวโตนะเหรอวะ
ขามครัว
โตนะแฮะเอาเงินให้แล้ว มึงหายก่อนติ
เพิ่นถือเงินมา นี่ก็สิเป็นวันอันนั้นเพิ่นเก็บค่าครัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาเลยไปหาแล้ว
ก็ห้าพันกีบ
ไปใส่
สิไปบ้านหนองแห้ง
หายเอาละ
อันนี้ก็สิเป็นวัดของบ้านต่างหลางเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเราสิบ่ได้จอดถ่ายดอกเราสิไปหนองแห้งเลย อันนี้เป็นทางไปหนองแห้งสิเป็นจั่งใดก็ไปพ้อกันอยู่บ้านพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ใกล้สิฮอดแล้วอันนี้ก็เป็นหนทาง มาตั้งแต่บ้านต่างหลางแหละ นี
ขี่รถบ่บ่เถอะ
่ ก็สิมอสิฮอดแล้วแหละเดี๋ยว หนทางออกออกไปนี่ก็ ทางนั้นก็สิเป็นทางออกมานาทางนั้นก็สิเป็นทางนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องไปฮอดเดี๋ยวไปฮอดพู้นจั่งเว้าจั่งสิให้เบิ่งใหม่อีกก็ลงมาฮอดทางเข้าบ้านอันนั้นมันสิเป็นทางออกมานาเนาะทางออกมาฮิมเซ ตัวนี้เป็นทางเข้าเมืองบ้าน
แล้วเราอยู่บ้าน
ในบ้านหนองแห้งเนาะแต่ก็บ่รู้ว่าเลาสิอยู่บ้านหรือเลาอยู่นาคันเลาอยู่บ้านก็แม่นหาเลาอยู่บ้านคันเลาอยู่นาก็แม่นออกไปหาเลาอยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่
ว่าเขาบ่ได้มา
อันนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านของ บ้านหนองแห้งเนาะก็บ่ใหญ่ปานใดดอกขี่ช้าช้าแหน่ เป็นหนทางเข้าไปบ้าน
โอเค
อันนี้เขาเอิ้นเขาเจ้าหนองสะโออันนี้เขาจะเอิ้นทางด่วนเนาะไปทางนี้ <laughs> สิออกไปคันเราอยากอยากออกนาไปทางนี้มันไกลกว่านะ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นเขาเจ้าเฮ็ดเรือนว่าเออแม่นแล้ว
อีส่งบ่
อันนี้สิเป็นเรือนลูกของน้องออยเองเนาะอันนี้ก็แม่นเบิดแหละในกลุ่มนี้ เดี๋ยวสิไปพ้อกันอยู่พู้นแหละ ทางวัดพู้นแหละ ว้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่เห็นเสื้อแดงๆจักแม่นผู้ใดก็บ่รู้ ถือกอก็บีบแกใส่
แม่บ่พอ มึงไปใส่โอ้ มึงไปใส่
จะสิไปไสนี่สบายดีแน่ติ
อะไรอ่ะ ทางออกพร้อมกันติ
เอาความกันติอันนี้ก็เป็นน้องโอเขาเองเนาะจึงก็ได้เสือออกมาน่ะ
มันคือสิออกปะฮะ
จักเฮาเฮาสิเข้าเมืองเบิ่งบ้านก็จะสิไป
เราอยู่เฮือนอยู่บ่เลย
อีพ่อออกแล้วบ่ อีพ่อออกแล้วบ่ เออเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวออกไป เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งบัตรเนาะพ่อแม่พี่น้องสิพาไปเบิ่งบัตรของบ้านหนองแหง
บ้าครับบ่
อันนี้ก็เป็นเพื่อนของป้าอุ่นบ้านหนองแหงเนาะ
ไปทาง
ไปบัดไปทางนั้นดิ
เขาใน
นี่ เป็นเพื่อนของป้าอุ่นบ้านหนองแหงเนี่ย อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนบ้านหนองแห้งเมืองอิหยังวะ
เขานะ
อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านหนองแห้งเมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
บอกไหวบ่
เขา
ฮะ
อันนี้ก็สิเป็นวัดบ้านหนองแห้ง เป็นวัดบ้านหนองแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเขาเจ้ากำลังเฮ็ดถั่วแจกใหม่ อันนี้สิเป็นเขาเอิ้นหยังวะเอื้อยเขาเอิ้นซิมบ่
ซิม
แม่นอันนี้ก็สิเป็นซิมแต่นั่นคือเขาเจ้าเฮ็ดถั่วแจกใหม่อยู่เนาะแบบ อันนี้ใหม่ปรับปรุงใหม่ ก็สิเป็นรอบๆวัดอันนั้นก็ เป็นกุฏิอันนั้นก็ เป็นนี่รอบๆวัดของบ้านหนองแห้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาสิพาเบิ่งวัดมื้อนี้เดี๋ยวก็สิพา เข้าไปเลาะเบิ่งวัด
ไปเห็น
ได้
อันนี้อิหยัง
ใช่ ซิม แม่นอันนี้ซิม
เออเฮาก็เห็นเลย
แม่นอันนี้คือวัดบ้านหนองแห้งจะเคยมาจักเทื่อแล้ว
ก็ตอนนี้เราก็ออกมาในวัดเนาะพี่น้องก็มันเป็นจังไดมันบ่จะค้านปานใดนะเพราะว่าเราก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเบื้องข้างหลัง <laughs> เป็นเบื้องข้างหลังเนาะทุกคน
นี่ก็สิเป็นทางดัง อันนั้นก็เป็นสร้างเขาเจ้ากำลังเฮ็ด เฮ็ดถั่วแจก เขาก็สิบ่มีหยังหลายดอกเราเข้ามาวัดก็สิพาไปเบิ่ง สิเข้าพาเข้าไปในบ้านเนาะบัดนี้ไปเลาะในบ้านของบ้านหนองแห้ง อันนี้ก็สิเป็นมุมใกล้ๆแจ้งแจ้ง
แจ้งอยู่บ่ล่ะ ฮะ
แจ้ง ใกล้ๆของวัด จักเฮ็ดแต่โดนแล้วก็บ่ทันได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้ากำลังสร้างใหม่เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในบ้านหนองแห้งกันเนาะ เอาก็กำลังสิเข้าไป เมื่อเรือนของน้องออยเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเรือนของป้าบาเนาะ ป้าบา
เขาทางไรแล้วคนก็ลงไปเด้อ
นี่เรือนอูกง เด้ทางหน้าแหละนี่
หนทางมันก็ ถ้ากะ
โอ้ทางก็ยากๆแน่แน่นี่แหละหมู่บ้านก็คับแคบแน่หน่อยหนึ่ง นี่นี่จอดเรือนหลังนี่แหละ
เข้าบ่ไหลบ่
ได้ได้เขาก็ได้
เฮาก็สิเข้าไปเลยเนาะทุกคน
เออ แม่เท่ากับสิเขาไปเลยนี่เป็นเป็นไผ
อาเทียเพื่อ
อยู่กับมาแม่ได้อันนี้ใส่
ทางนี้
นี่เรือนของเอื้อยเอื้อยของเฮาเองนี่แหละ
ลงปะลงไปรีวิว
นี่ เป็นเรือนของ เฮ็ดอิหยังอะน่ะ
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดปอกเอาอันใส่ขี้ป้าเฮ้ย
เฮ็ด อู้ละหลายปลาหลายพ่อแม่พี่น้องไผไปแก่กวดบ่หรือเฮ็ดจั่งใดเอานี่
แกกวาดบัดคือแต่คือนี่ผลบ่ได้ใส่
โอ
บ่โอ๊ยบ่ใส่หรอกมื้อเช้านี่ใส่
้ ละหลายปลาหลายนั่นนี่เป็นปลาปลาเป้ปลาของเราเอง นี่จะอยู่เพื่อนไผเนี่ย เพื่อนผู้ใดเด้
แต่มีคนอยู่จะบอก
จักอยู่เพิ่นอยู่จุก่อนเฮาสิเข้าไป
เขาก็จะเขามาเนาะทุกคนแบบ
เฮาสิเข้าไปหา
เปิดประตูอยู่
โอ้เพื่อนกันนะสิหกแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวมีคนอยู่อยู่พี่น้อง
ฮัลโหล
ฉันเห็นปัด
เป็นแม่อูแล้ว
<laughs> แม่อูแล้วอยู่เฮือนผู้เดียวมื้อนี้ แม่อีแม่ไปไสแม่
ถึงมาข้าว
ขึ้นมาค้ามอีพุ่นบ่ อุ้ยแม่เราขึ้นมาคาม กินข้าวแล้วบ่แม่
จักกินจักหยังกูบ่ทันได้กินของเขาเช้า
ยังบ่ทันได้กินฮอดข้าวเนาะพ่อแม่
สิกินเพลจักสิกินหยังแหละบัดเดียว
<laughs> สิเป็น มาของ น้องออยเอาสิพาออกมาเบิ่งทางหลังบาท โอ้ก็อย่าโคกๆแน่ นี่เด้ <laughs> อุ้ยงาม
ตอนนี้ก็มาหอดน้องแหงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่น
พี่น้องห้าสิบไปหาแม่น้องออย
นะคะสิพาสิพาเบิ่งรอบๆอันนั้นก็จะเอิ้นน้องสะโอ
อะไรโอ้แม่บ่เรา
ไส
เลย
โอ้
แล้วสมาเก่งระวัง
เราขึ้นก็บักขาม
เอาไปใจ จะผักไปหายไปไป
พ่อแม่พี่น้อง
หมูไทยนี่
ว้าหมูหมูข่อยเห็นแล้ว แม่นบ่แม่น
โอ้ยใส่เกลือมากก็ดี
เกือบก็บ่ได้ใส่
พูน
<laughs> แม่ ใช่แหละโอ้แม่ของน้องออยขึ้นก็บักขาม
ไป เธอมาเก่งค่ะตัวนี้
<laughs> น้องออยยังบ่กล้าขึ้นได้แม่เราขึ้นไปอยู่ทางปลายอยู่ โหดโผเด้ออีแม่ โหดมะขาม อันนั้นก็สิเป็น น้ำน้องสะโอ
ตอนนี้เราก็มาแวะเพื่อนอะไรสิไปเฮ็ดมันเฮยอย่า ตอนนี้เราก็มาแวะเพื่อนน้องออยเนาะตอนนี้ก็แม่น้องออยอยู่เทิงมะขามพุ่นพี่น้องแล้วขึ้นสันมะขามหันเพิ่นก็เก็บมะขามปอกมะขามอยู่แคมน้อง แคมน้อง น้องสะโอน้องบันน้องแหงแหละพี่น้อง ออกทางแล้วแหละบัดนี้ เหยียบมะขามแล้วไปเบิดละ แล้วสิหายหัวแล้วเนี่ย
โอ้ยมีเหือ
ใส่เหือ อันนั้นเขาเอิ้นอีหยังหั่นน่ะ
โอ้คอย
หอคอยบ่ค่ะ
แม่น
เออ
ใช่เจค่อยฟอจะก็มานั่งอยู่หัน
<laughs> เอาถือเบิ่งข่อยสิดอดออก
<laughs> ดอดออกมา เอ้าเอ้าบรมโตเอ้าเอ้าเอ้า
ผมเอ้ยยาอ้วนแฮะว่ามันจังบ่ได้ เออนี่บ่เฮาก็เห็นเลย
โอ้ขาม เห็นไหมขาบักขามบ่นี่
หอหอเลย
เลือกเอาบ่
บ่เลือกเอาจะได้มันน่ะ มันแม่งเด้
อืมบ่ได้บ่ได้สอบเนาะ ป้า สองโกกเนาะ แม่น้องอ้อยเก่งอะไรพี่น้อง
เป็นได้เด้ เก่งคือลูกสาวค่ะ
ไปบ่อย่างไปหาบ่
ไปติ
ไป มันเห็น
อันนี้ก็สิเป็น น้องสะโอ
น้องสะโอหรือน้องน้องแหง
น้องสะโอ
น้องสะโอบ่
แม่
เอ้าก็ต้องน้องสะโอบ่ มันเคยกันแต่ว่า
<laughs> บ่แม่น เขาเอิ้นชื่อมัน
พอเราไม่อยากเขาว่าน้องสะโอน้องน้องแหงเขา
ก็สิเป็นเงาะ เอ้า
อย่าอย่า อย่า
<laughs> เน้นคนงามบ่ได้นะพ่อพี่น้อง
อย่าอย่า
อันนี้ก็สิเป็น
เขาบ่หายเลย
ยันไปใส่บ่
อย่าลงไปน้ำยาก
อืมทำหน่อยนะ ไปครับไปไป สิพาไปเบิ่งบรรยากาศกลางหนอง
ตอนนี้ ตอนนี้เขาก็สิมาคอยตัว
<laughs> จะสิมาคอยไป
อันนี้เขาว่าแบบเขาว่าฮออันนี้นะยังก็
อ้ายผู้ว่าจะสมามานอนท่าเด้อ
ยังก็จะแบบบางอย่าง
หอคอย
หอคอยเนาะเราจะเห็นอ่างเบิ่งเหรอพี่น้องเออ
ตายผู้ว่าเจ้าก็มานอนท่าจบเจือ
กัน แล้วน้ำมันได้มันขืนหัวจิตเลยเนาะ
ขนาดมันหลายมันก็ทีเด้ทีเด้การนำพ่อแม่พี่น้องหั้นเด้เห็นบ่การนำตู้กล่องตุ้มตรงนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออแบบ มานั่ง มานั่งเย็นนั่งเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วค่ะพี่น้องแบบเออวิวสวยวิวงามเนาะพี่น้อง ไอ้ก็คือจะเป็นอันนั้นมองส้มวิวของบ้านน้องแหงเนาะพี่น้อง
แม่นก็บรรยากาศก็สวยงามเด้อผู้ใดอยากมาเล่นก็มาได้
น้องก็กวางอะไรเนาะ
แม่นอันนั้นสิเป็น หางน้อง บ่หรือหัวน้อง
เออเขาใส่หมอง
หัวน้องเนาะ โอ
เขาใส่เขาจะใส่หมอง
้ เขาจะใส่หมองพ่อแม่พี่น้อง
ไปขึ้นขึ้นไปเบิ่งก็สิแม่น
แม่นดิ
อันนั้นน้องของบ้านสะโอหน้าตาลเนาะ
แม่นเขาก็ บ้านสะโอนาตาลเขาสิเอิ้นจนสุดพู้นแหละจนสุดเมื่อวานเห็นว่าอันนั้นดังคาแต่ว่าก็สิบ่เห็นว่ามันก็ไกลหลายเนาะ อันนั้นก็สิเป็นฝากน้อง
เบิ่งสิแนะนำบ้านอีก
เอ้า
กินมะขาม
<laughs> บ่สมบ่
จ้ะไม่สมปานใด อ้อยแคนอันนั้นน้องพี่น้องนี่ก็คือบ้านน้องแหงเมืองคงเซโดนแข้งจำปาสักน้องพี่น้องกะขามบ้านตั้งนางขามบ้านตั้งนางแล้วก็อันนั้น มาบ้านน้องแหงน้องพี่น้องกะ เดะบรรยากาศอยู่บ้านน้องแหงน้องพี่น้องเฮาใส่บาตรแล้วเฮากะเลยมาพารีวิวบ้านน้องแหงบ้านเป็นบ้านที่สองของน้องออยเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็บ่ทันได้ไปทั่วเฮาสิเฮาสิพาทุกคนขึ้นไปอ่า
จะสุดบาทนั่นแหละแม่น
สุดเนาะอันนั้นเขาเอิ้นบ้านหยังบ้านดอน
เฮ้ยมันดอน
โอ
ที่ที่ผ่านเข้ามาเขาจะเอิ้นมันทงแต่นี่เขาจะเอิ้นมันกลาง
โอเคเนาะทุกคนเฮาก็สิพาไปพุ่นน่ะ
แม่นไปไปไปพอกันอยู่พุ่นแหละห้างบาทบ่หรือหัวบาทพุ่นแหละ
แม่นเนาะทุกคน นี่ก็เป็นเฮือนเป็นซานอ่าของน้องอ้อยอีกหลังเนาะพี่น้องเป็นเฮือนแม่ของเพิ่นอันนั้นก็เป็น แม่ใหญ่ แม่ใหญ่แล้วนั่งคนเดียวเหรอ เฮาก็สิไปอันเนาะพี่น้องวันนี้ไปอิหยังไปบ้านดอนเนาะพี่น้องก็เป็นบ้านเดียวกันหั้นแหละแต่ว่า บ้านเพิ่นนั่นเอิ้นบ้านอิหยังวะ บ้านรอนแล้วก็ มันมีหลายชื่อนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้น
อันนี้เราก็กำลังสิไปบ้านดอน
บ้านอิหยัง เขาเขาเอิ้นเอิ้นได้ชื่อนะเขาเอิ้นบ้านอิหยังเนี่ยเนาะ
โอ๊ย แม่น เขาอันนั้นเอิ้นบ้านดอนผู้นั้นก็เอิ้นบ้านอิหยังบ้าน
ทางนี้มันไปฮอดบ้านอิหยัง
อิหยังวะ ไปฮอดบ้านสะโอนาตาล
บ่
สอดสอดใส่พุ่นแหละสอดใส่บ้านนาลานออกออกข้ามขัวไปบ้านนาลานได้เนาะ
เบิดอัตวัน
บ่
ฮะ
บ่
กระสุดเร็วเลยบ่
บ่อันนี้เขาเอิ้นแถวดอนม่วง
ใช้สบาดดอน
บ้านดอนอยู่พู้นทางไปพู้น
มีเพื่อนคนอยู่บ่
มีบ้านดอนสิเป็นบ้านชาวใต้บ้านดอนสิเป็นบ้านชาวใต้เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นนาเขาเจ้าเนาะโอ้
เอา จังสิบ้าอะไรสิอันนั้น
เด้เด้ฮอดแล้ว
บัวบะหน่อยบะหน่อย
แม่นอันนี้บ้านดอนเด้ทางเขาไปเรือนชาวใต้
ใช่นี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บ่
อีเด้เออแม่นแล้วเด้
อืมพันได้เฮือนเนาะ
แม่นเอาสิก็สิสุดบ้านพ่อแม่พี่น้องเด้สุดแหละ
สุดแล้วบ่นี่
แม่นสุดแหละ
เออสุดแล้วเนาะ
นี่เด้สุดเด
ทางนี้เดี๋ยวสั่ง้เขาไปใส่
ทางนี้เขาไปในบ้านเด้สาวใต้กับหมู่เราสิไปไสเด
เออมันก็สุดแต่อยู่นี่แต่ว่า
แม่นเราสิถามสาวใต้อันนี้ก็สิเป็นสุดบ้านแล้วเนาะสิไปไสมาเล่น
สิได้นะ
อันนั้นสาวใต้เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพิ่นไปเล่น
กะเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้เฮาก็แบบรอตั้งแต่เดิมตั้งเปิดคลิปมาตั้งแต่ต้นบ้านเนาะน้องอ้อยเนาะก็จนฮอดสุดบ้านนี้มันก็สุดแต่เนาะ
แม่น แม่น
สิเอิ้นเขาเอิ้นว่าอิหยังก็บ้านดอนบ่
บ้านดอนเป็นบ้านของสาวใต้
บ้านดอนเนาะพี่น้องมันก็มันก็สุดแล้วมันก็สิมีส่ำนี้เห็นบ่เบื้องนี้มันก็สิเป็นน้ำเฮาก็แบบก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้องปิดคลิปอยู่บ้านน้องแหงเลยพี่น้อง
แม่นพาเลาะบ้านหนองแห้งเนาะ
พารอบ้านที่สองของน้องออยเด้
แม่น บ้านหนองแห้งเมืองคงเซโดนแขวง
เซโดนแข้งจำปาสักเนาะพี่น้องเออ
แขวงสาละวัน
<laughs> ขอโทษเนาะ
แขวงสาละวัน
<laughs> ซอกอลืมเนาะพี่น้องแบบบ่เคยบ่เคยไปรีวิวบ้านอ่าบ้านน้องแหงแล้วก็แบบบ่เคยได้บอกว่าอันนั้นนะแข้งสารวันอันนั้นเนาะมีแต่ไปก็มีแต่ว่าแข้งจำปาสักแข้งจำปาสัก
แม่น นี่นี่สิเป็นบ้านหนองแห้งแขวงสาละวันเนาะ
แม่นเมืองคงเซโดนแขวงสาละวันก็เนาะพี่น้องก็เฮาก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องฝาก
แม่น
เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเอื้อน้องเฮาแหน่เนาะพี่น้อง
แม่น
กะคลิปนี้ก็
สิบ่มีหยังหลายก็สิขอจบเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
แม่น พบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้อง